นักเรียนทั้งหมด ทำความเคารพคุณครู สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ ผมนายนิธิกร คำดำริครับ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนโรงเรียนบ้านป่าแดงเขาค้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสองครับ ได้รับมอบหมายในการประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามและสอนรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สิบสี่ คน แบ่งเป็นนักเรียนชายจำนวน แปด คน และนักเรียนหญิงจำนวน หก คน ซึ่งในชั้นเรียนมีทั้งผู้เรียนที่มีความสามารถโดดเด่นทางการเรียนรู้ และนักเรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของคุณครูนะครับ ที่จะต้องหานวัตกรรมนะครับ และสื่อการสอนที่จะช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ อีกทั้งนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ยังมีการทดสอบ เอ็น ที หรือ National Test ซึ่งเป็นการทดสอบความสามารถทางด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์ของผู้เรียน ซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างมากในการนำผลการทดสอบมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน สำหรับผลการทดสอบในรายวิชาคณิตศาสตร์นั้น ยังมีหนึ่งตัวชี้วัดที่อยู่ในเกณฑ์พอใช้ นั่นคือการบวกลบเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากัน ข้าพเจ้าจึงได้นำผลการทดสอบมาคิดและวางแผนในการสร้างนวัตกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ในเรื่องดังกล่าว
ครับผมสำหรับสื่อการสอนนะครับ สื่อชิ้นนี้นะครับมีชื่อว่าวงล้อเศษส่วนนะครับ ก็นักเรียนนะครับจะสามารถที่จะเคลื่อนนะครับ ไอตัวแผ่นพับตรงนี้นะครับ ไปตามเศษส่วนต่างๆ ที่คุณครูนำมาแปะไว้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเราต้องการแบ่งเศษส่วนนั้นนะครับ ให้เป็นจำนวน แปดส่วนนะครับ แล้วก็เอา นะครับวงกลมที่มีการแบ่งแปดส่วนมาแปะไว้นะครับ แบบนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ โจทย์มีอยู่ว่าเศษสองนะครับส่วนแปดบวกกับเศษสองส่วนแปดนะครับ นักเรียนก็จะเพิ่มกลางเพิ่มไปอีกสองส่วนนะครับหนึ่งส่วนและสองส่วนนะครับ คุณครูนะครับก็จะให้นักเรียนนับนะครับ ส่วนสีเหลืองนะครับ ที่มีการกางออกว่ามีกี่ส่วนนะครับ ก็จะมีทั้งหมดเศษสี่ส่วนแปดส่วนนั่นเองครับผม
สำหรับวงล้อเศษส่วนนะครับ ก็จะเป็นสื่อที่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ตามเศษส่วน อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งแบบแปดส่วนนะครับ แล้วเราก็จะสามารถใช้แผ่นอื่นในการแบ่งนะครับ อันนี้ก็จะจะเป็นการแบ่งแบบห้าส่วนนะครับ สามารถแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ อันนี้คุณครูก็จะเตรียมไว้นะครับ หลากหลายส่วนด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบหกส่วนนั่นเองครับผม และอันนี้นะครับก็จะเป็นแบบสี่ส่วนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ ตามที่โจทย์เรากำหนดให้กับนักเรียนได้เลยครับผม ตัวอย่างการใช้นวัตกรรมในชั้นเรียน
ตรงนี้ตรงหน้านักเรียนนะครับแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครูได้แบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับ
หกครับไปห้าครับ
กี่ส่วน
ห้าครับ
อ่าห้านะครับเพราะฉะนั้นแบ่งออกเป็น
ห้า
ห้าส่วนสมมุตินะสมมุตินะ
ห้าครับ
แล้วถ้าคุณครูออกไปแบบนี้ ส่วนสีเหลืองให้เป็นเศษถูกไหมครับ
สอง
สีเหลืองออกเป็นกี่ส่วนครับสีเหลือง
สองครับ
สองนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นสองส่วน
ห้า
อ่านว่าอะไรครับอ่านว่าอะไร
ส่วน
อ่านเต็มเต็มเศษอะไรส่วนอะไร
เศษสองส่วนห้า
อีกรอบหนึ่ง
เศษสองส่วนห้า
โอเคเก่งมากนะครับนะครับครูก็เลยเลือกแผ่นที่เป็นการแบ่งวงกลมแบบกี่ส่วนสามส่วนนะตัวตั้งมีทั้งหมดกี่ส่วนตัวตั้งตัวตั้งมีหนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งส่วนสามเราก็เอาหนึ่งออกมาเป็นแบบนี้แล้วบวกอีกเท่าไหร่ครับ
สาม ครับ สาม
บวกอีกหนึ่งนะครับบวกอีกหนึ่งกลายเป็นอะไร
หนึ่ง เป็นสอง สามสอง
กลายเป็นอะไรครับ
สองส่วนสาม
เศษอะไรส่วนอะไร
เศษสองส่วนสาม
อ่ะ ต่อไปนะครับเราจะมาดูการลบบ้างนะครับการลบนะครับมีเศษสามส่วนสี่ลบอยู่กับอะไรลูกเศษ เศษอะไรครับ
สองส่วนสี่
เศษสองส่วนสี่นะอ่ะเดิมทีเรามีอยู่สามส่วนเอานักเรียนเรากลางไปเลยเดิมทีเรามีอยู่สามส่วนลบออกไปกี่ส่วนครับ
สอง
ลบออกมาสองส่วนถอยหลังลงมาเหลือ
หนึ่ง
เหลืออะไรครับ
หนึ่ง
เศษอะไรส่วนอะไร
เจ็ดหนึ่งส่วนสี่
เศษหนึ่งส่วน
เจ็ด
ต่อไปนะครับเราจะมาทดลองใช้สื่อเนาะอ่านักเรียนอ่านโจทย์ข้อที่สี่หน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
ม
อ่ะช่วยีเพื่อนหน่อยครับอ่านว่าอะไร
สามส่วน
เศษสามส่วน
ส่วนแปด
บวกกับ
เศษสองส่วนแปด
อ่ะตอนนี้นะครับเราเลือกอ่าแผ่นป้ายที่มีการแบ่งออกเป็นกี่ส่วนมาแล้วแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับลองนับดิ
สาม
ลองนับหน่อยครับแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับผม
แปดครับ
แปดส่วนนะอ่ะเราตัวตั้งของเรามีสามส่วนทำยังไงสามส่วนแล้วก็ขี้ออกไปที่สามนะครับสามส่วนก่อนโอเคแล้วบวกเข้าไปอีกกี่ส่วนครับ
ครับ อีกสองครับ
อีกสองนะอ่ะหนึ่งและ สองนะครับอ่ะเพื่อนช่วยจับหน่อยนะครับอ่ะนับหน่อยว่ามีกี่ส่วนครับ
ตีจับแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า
เพราะฉะนั้นคำตอบตอบอะไรครับ
สอง
คำตอบตอบอะไรครับ
ห้าส่วนแปด
ตอบอะไรนะ
ห้าส่วนแปด
อ่ะเขียนลงในสมุดได้เลย
การสะท้อนผลจากผู้เรียน
วันนี้ผมได้เรียนเรื่องวงล้อเศษส่วนมันทำให้ผมเข้าใจเรื่องบวกลบเศษส่วนมากยิ่งขึ้นครับ
วงล้อเศษส่วนอันนี้สามารถหมุนตามตัวเลขที่คุณครูบอกได้ สามารถหมุนขึ้นและหมุนลงอย่างนี้ได้เลยค่ะ
การสะท้อนผลจากผู้บังคับบัญชาในสถานศึกษา
ครับสำหรับการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการสอบ เอ็น ที ของโรงเรียนบ้านป่าแดงเขาค้อก็มีการนำผลการสอบในปีก่อนนะครับ มาพิจารณาแล้วก็หาตัวชี้วัดที่เรามีผลการสอบในระดับต่ำก็คือเป็นจุดอ่อนของโรงเรียน ในด้านของคณิตศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องของการ บวกลบเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของภาษาไทยก็จะเป็นเรื่องของการอ่านจับใจความนะครับผมโรงเรียนก็มีการนำผลการสอบมาวิเคราะห์แล้วก็ปรึกษากับคณะครูที่เป็น ครูในฝ่ายของงานวิชาการและครูที่เป็นครูประจำชั้น หรือครูประจำวิชาที่สอนในแต่ละรายวิชานะครับ แล้วก็ได้มอบหมายงานแล้วก็เป็นการบ้านไปเพื่อที่จะหาวิธีการในการที่จะแก้ปัญหาเพื่อยกระดับผล การสอบผลสัมฤทธิ์ในในหัวข้อนั้นในตัวชี้วัดนั้นให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จากที่ผลการดำเนินการของคุณครูนะครับ ก็มีการนำ กระบวนการการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning นะครับ มาใช้ในการแก้ปัญหาก็ปรากฏว่าผลการจัดการเรียนรู้ก็ สามารถประเมินได้ในภาพรวมนะครับ เป็น เด็กมีการตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับ มีการตั้งใจเรียนรู้ แล้วก็มีความมีส่วนร่วม แล้วก็มีความสนุกสนานในการจัดการเรียนรู้ แล้วก็จากการประเมินและวัดผลในระหว่างเรียนก็ทำให้เห็นว่าเด็กมีพัฒนาการที่ดีนะครับ ในการ จัดการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นในวิชาคณิตศาสตร์ก็คือการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากันนี้ก็มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นในภาพรวมนะครับ แล้วก็ในส่วนของวิชาภาษาไทยก็มีการอาจจับใจความสำคัญที่ดีขึ้น สามารถตอบปัญหาใน เบื้องลึกเชิงลึกได้ดีขึ้นนะครับ ว่าใครทำอะไรที่ไหนโดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่ทางสำนักงานเขตได้ มีนโยบายให้โรงเรียนนำไปสู่การจัดการเรียนการสอนใน ระดับโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ